สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ เก้า วิชาสามัญมีนา หกสาม นะครับ โจทย์กำหนดให้ x มากกว่า ศูนย์ และ x ไม่เท่ากับ หนึ่ง ผลคูณของคำตอบทั้งหมดของสมการ x ยกกำลัง log x กำลังสองฐานห้าเท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย x กำลังสามเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ ข้อนี้โจทย์ถามหาผลคูณของคำตอบนะ ก็ให้เราแก้สมการ log ตัวนี้แหละ มองเห็นภาพนี้อย่างแรกทำอะไรดีครับ อย่างแรกทำอะไรดี พี่แบงค์เห็นว่า log มันลอยอยู่ครับ มันเป็นเลขชี้กำลัง พี่แบงค์อยากจะเอาตัวนี้มันลงมาข้างล่าง พี่แบงค์เลย take log นะครับ ใส่ log เข้าไปทั้งสองข้าง ประเด็นก็คือตอนนี้มันเป็นฐานห้าอยู่ พี่แบงค์ก็เลยใส่ log ฐานห้าเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ พยายามทำให้มันในโจทย์ในบรรทัดหนึ่งเนี่ยในสมการหนึ่งเนี่ยมี log แค่ฐานเดียว อย่าไป take log ฐานสิบนะครับ ตัวนี้ออกมาก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะพี่แบงค์เขียนอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เท่ากับ log ยี่สิบห้า ส่วน x กำลังสาม หลังจากนั้นพี่แบงค์ใช้กฎนะครับในการเตะเลขยกกำลังกับการหารนะครับ ลองเขียนทบทวนให้นิดหนึ่งละกัน กฎของมันบอกไว้ว่าถ้าเรามี log n กำลัง m ฐาน a กำลัง b นะครับ เอาเลขชี้กำลังลงมาข้างหน้ากลายเป็น m ส่วน b แล้วก็ log n ฐาน a กับอีกกฎหนึ่งคือถ้าหากว่าเรามี log m ส่วน n ฐาน a เราสามารถแยกออกมาเป็น log m ฐาน a แล้วก็ลบ log n ฐาน a ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์เตะเลขชี้กำลังลงมาข้างหน้านะครับ ก็เลยกลายเป็น log x กำลังสองฐานห้าแล้วก็ log x ฐานห้าก็คือเอาตัวนี้ลงมาข้างหน้านะครับ ส่วนตัวนี้พี่แบงค์แยกโดยใช้โดยใช้การลบนะครับ ก็กลายเป็น log ยี่สิบห้าฐานห้าแล้วตัวนี้ก็คือ log x กำลังสามฐานห้าพอดีตัวนี้นะครับพี่แบงค์ยังเห็นมันมีเลขชี้กำลังอยู่พี่แบงค์ก็เอาเลขสองลงมาข้างหน้า ก็กลายเป็นสอง log x ฐานห้าคูณกับ log x ฐานห้าส่วนตัวนี้มันคือ log ยี่สิบห้าฐานห้า ยี่สิบห้ามันคือห้ากำลังสองนี่ครับ งั้นพี่แบงค์เตะสองลงมาข้างหน้า มันคือ log ห้าฐานห้าหลายคนรู้แล้วว่ามันคือสอง ตัวนี้ก็คือสาม log x ฐานห้านะครับ คราวนี้ถ้าพี่แบงค์เขียนให้มันง่ายนิดนึง พี่แบงค์มากำหนดว่า log x ฐานห้าชื่อว่า a เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์ก็เลยบอกได้ว่ามันคือกลายเป็น สอง เอ คูณ a เท่ากับสองลบกับ สาม เอ ดังนั้นมันก็คือ สอง เอ กำลังสองบวก สาม เอ ลบสองเท่ากับศูนย์ แยกตัวประกอบออกมา มันก็ออกมาในรูปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์ก็เลยรู้แล้วว่า a มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองหรือลบสอง เราบอกว่า log x ฐานห้าแทนค่ากลับลงมานะครับว่า a คือ log x ฐานห้าคือ หนึ่งส่วนสองหรือลบสอง ดังนั้นตอนนี้ถ้าพี่แบงค์อยากจะเอา log ออกพี่แบงค์เตะ ฐานขึ้นไป กลายเป็น x เท่ากับห้ากำลังหนึ่งส่วนสองกับห้ากำลังลบสอง นะครับก็คือใช้ดันขึ้นดันขึ้นเนาะ โอเคพี่แบงค์รู้แล้วว่า x ได้เท่านี้ออกมานะครับทีนี้ก็อย่าลืมนะมันมีหมายเหตุหลัง log นิดนึงหรือหมายเหตุตัวส่วนก็ข้อนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้ได้หมด คราวนี้เขาถามหาผลคูณของคำตอบ เราก็เลยจะเอา x กำลังลบหนึ่งส่วนเอ่อ x กำลังหนึ่งส่วนสองเมื่อกี้คูณกับ x กำลังลบสองนะครับที่ได้มา ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ x ต้องเป็นห้าขอโทษครับ อ่ะเป็นห้าเป็นห้า ถ้าบอกว่าเอาสองตัวนี้คูณกันออกมามาครับมันก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็คือกลายเป็น x กำลังลบสามส่วนสอง ถ้าบอกว่าได้ x กำลังลบสามส่วนสองตัวชี้กำลังติดลบก็คือกลายเป็นหนึ่งส่วนห้ากำลังสามส่วนสอง นะครับเพียงมาเขียนตรงนี้นะ หนึ่งส่วนห้ากำลังสามส่วนสองตัวนี้ก็เลยออกมากลายเป็นหนึ่งส่วน ห้ากำลังสามส่วนสองคือ อ่ะเพียงกลัวจำไม่ได้เขียนดีๆให้ละกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นห้ามีอยู่สามตัวดึงออกมาข้างนอกได้หนึ่งตัวนะครับก็กลายเป็นหนึ่งส่วนห้ารูทห้า โอเคไหมทีนี้หลังจากนั้นพี่แบงค์ conjugate ด้วย root ห้าทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าเห็นว่าตัวส่วนมันยังไม่ถูกนะครับก็เลยบอกว่ามันคือ root ห้าส่วนด้วยยี่สิบห้านั่นเองคำตอบข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งครับ ก็ข้อนี้เป็นโจทย์ log นะครับที่จะต้องมีการเตะเลขชี้กำลังลงมาข้างหน้า หลายคนลืมเรื่องของการ take log ไป นะครับแล้วก็เรื่องของการ take log เนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือพยายาม take log ที่มันเป็นฐานเดียวกันกับที่โจทย์มันมีอยู่นะครับโอเคข้อนี้ตอบข้อหนึ่งครับ